สวัสดีครับช่องช้างพังยายเกต สวัสดี เอฟ ซี ยายทุกคนนะครับ วันนี้วางแผนไว้ว่าจะไปตัดกล้วยให้ยายนะครับพอดีผมเพิ่งกรีดยางเสร็จยาน้ำกรดเสร็จฝนตกอีกครับ เลยไม่ได้ไปเลยนะครับพอฝนมาครับนี่ครับโรงเห็ดผมเมื่อก่อนนี้ทำทำโรงเห็ดทำเห็ดฟางนะครับโรงเรือนสามล้อคู่ใจสามล้อท่อดังครับเมื่อก่อนนี้ครับสายบูครับคันนี้ครับรถเคลื่อนที่เร็วครับกู้ภัยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยไปออกงานเท่าไหร่ครับก็ต้องกรีดยางทำงานครับฝนก็มาครับฝนหายแล้วครับถึงจะไปตัดต้นกล้วยให้ยายกันนะครับอันนี้เราก็ไปดูภาพเก่าๆของยายกันดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจะไปดูภาพเก่าๆของยายนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับไปดูกันเลยอันนี้นะครับก็เป็นตอนที่พวกเราไปติดตามยายนะครับยายได้อยู่ในป่าสับปะรดของชาวบ้านเราก็ติดตามดูกันมา นานนะครับหลายเดือนนะครับติดตามเดินหาทุกวันนะครับเพื่อเอายาให้ยายกินเราก็ได้เอายายัดใส่มะละกอให้ยายกินครับตอนนี้ยายอยู่กับพวกนะครับลูกหลานภาพนี้เป็นภาพที่ยายได้เข้ามาอยู่ในที่เรากักบริเวณไว้แล้วนะครับอันนี้ผมป้อนข้าวโพดยายไม่มีอะไรทำอันนี้ผมไปซื้อกล้วยให้ยายครับที่เขาดินนะครับก็เลยแวะถ่ายรูปซะหน่อยอันนี้เป็นภาพที่ยายเขาเล่นนะครับและผมแอบถ่ายได้ครับยายผอมไหมครับมาที่แรกยายผอมมากครับเห็นขี้โครงไหมครับขี้โครงขึ้นเลยนะครับผอมเน่ากับเหม็นเน่าครับตัวเหม็นเน่ามีแต่บาดแผล บาดแผลเต็มตัวอันนี้ยายตอนทำเต็นท์ใหม่ครับยังไม่มีหลังคาเอาเต็นท์มากางไว้ยายตกใจเต็นท์ครับ อันนี้ช่วงหน้าแล้งครับเราได้เอาน้ำรดน้ำมาครับแล้วก็ทำแอ่ง ให้ยายเอาไว้เล่นขี้เลน เนี่ยครับมีลูกบอลด้วยครับยายเหยียบแตกไปหลายลูกแล้วนะครับ เราคิดถึงยายครับไปหายายไม่ได้นะครับฝนตก ก็เลยต้องมา นั่งดูรูปเก่าๆครับก็ เอฟ ซี คิดถึงยายด้วยนะครับ ก็เลย ทำคลิปลงภาพให้ดูกันนะครับ นี่ครับยายเอางวงวางต้นไม้ครับ เล่นต้นไม้ อันนี้ มาที่แรกครับก็มีผู้ใจบุญนะครับได้เอาสับปะรด ปัตตะเวียนครับมาให้ยายนะครับ หนึ่งคันรถ อันนี้ตอนที่ยาย ลื่นล้มทีแรกครับตอนหน้าหนาวครับ พวกผมสี่คนครับ พยายามครับความที่ไม่รู้ครับ ช่วยกันยุยายให้ลุก แล้วยายก็ ลุกไม่ได้นะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็เลยติดต่อนะครับ สิบล้อมานะครับ เลยแมคโคร ไม่ใช่สิบล้อครับแมคโครครับขออภัยที ติดต่อแมคโครมา ประคอง ให้ยายลุกนะครับ เราได้โหยุกันนะครับสี่ห้าคนยุไม่ไหว นะครับขุดแล้วก็เอา ดินไว้ข้างหลังยายแล้วก็ดันยาย ประคองยายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับ ที่ยาย ลื่นล้มครับฝนตก ยายเลยลื่นล้ม รอบที่สองนะครับ แต่เช้าเลยอะยาย เจ้าหน้าที่โทรไปตามผมมา บอกฝัน ยายลื่นล้มอีกแล้วผมก็รีบมาครับ ก็ได้โอกาสครับ ได้ฉีดยาให้ยาย ยาบำรุง แล้วก็ตามเคยครับ แมคโครเหมือนเดิมครับ แต่ตอนนี้ยายก็สบายดี อ้วนท้วนแล้วครับ
ก็เพิ่งมาส่งเหรอคะผู้ใหญ่
ต้องขอขอบคุณเอฟ ซีทุกคนครับที่
อ๋อ
ติดตามและ ดูแลดูยายมาตลอดนะครับ
นี่ รถสีเดียวแบบนี้แหละแต่มันขอบ ว่า
มาพักใหญ่แล้วแหละ
คอกคอกสูงแล้วผู้สวนเรา
อุ้ย
ไปแล้วมันไปชลบุรีแล้วไอ้พอ
อันนี้ก็เป็นคลิปเก่านะครับ
หากล้วยแล้วคน
โอ้ยายได้ข้าวกินข้าวโพดใหม่มาแล้ว
อันเนี้ยเอาให้ยายดิ สี
ยายข้าวโพดเด้อ เดี๋ยววันนี้ผมลงให้ดูเลยครับสองคลิป
มาเสื้อแดงมานั่งนี้ หนู
แต่คลิปที่สองอาจจะ บ่ายๆนะครับ
มานั่งนี้ เดี๋ยวยายจะคุบเอา <laughs> อ่ะ
ยังไม่ได้สร้างภาพเลยนะ แต่สร้างภาพแล้วกว่าจะต้องไปส่งข้างนอกแหละเพราะว่า มีแขกแถวนี้ไม่มีสัญญาณ ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ยายจ๋า ได้กินข้าวโพดใหม่มาเลยเหรอ
รู้จักกับรถหัวน้อยอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนข้าวโพดให้ยายอายายอ่ะ มาแล้ว ไม่เอาไม่เอา
เห็นแต่ตูดคน
เอา อ๋อที่มือยังมีอยู่ ที่มือยังมีอยู่ไม่เอา เอ้า ดูยายกินข้าวโพดกันนะครับ ยายได้กินข้าวโพดใหม่มานะครับ นี่
คลิปนี้
เจอดิ
ดูยายหายคิดถึงกันก่อนนะครับ ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ